ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามกันแน่นอนมีข่าวจริงนะคะแล้วก็เป็นข่าวที่ล่าสุดใหม่ๆนำมาฝากเช่นเคยนะคะคลิปนี้มาตอบประเด็นสำหรับหลายๆคนที่กำลังสงสัยอยู่ว่า เยียวยาโควิดรอบนี้ หลังจากที่ประชุมคอรอมอวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้อะไรบ้าง แล้วจริงๆสิ่งที่ประชาชนจะได้นะคะหลังจากนี้คืออะไรเริ่มพฤษภาคมนี้รัฐมีมาตรการอะไรบ้างเรามาสรุปชัดๆกันที่นี่เลยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็เรียกหน่วยงานเศรษฐกิจหารือมาตรการทางเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่หลังการประชุมคอรมอนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะโดยผู้ร่วมหารือมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีนะคะและนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รวมทั้งนอกจากนี้นะคะยังมีหัวหน้าทีมปฏิบัติการเชิงรุกนะคะแล้วก็ และเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและอีกหลายๆคนนะคะที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจครั้งนี้นะคะ โดยโครงการเราชนะนะคะจะดำเนินการต่อและมาตรการที่จบไปแล้วจะพิจารณาอีกครั้งซึ่งจะได้คำตอบเร็วๆนี้โดยยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีปัญหางบประมาณสำหรับดำเนินแต่ละมาตรการและจะพยายามจัดหางบประมาณให้เพียงพอในสถานการณ์ขณะนี้ นายสุพัฒนพงษ์ยังกล่าวอีกนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะของโควิด สิบเก้า อยู่ว่า ในสองสัปดาห์นี้มันจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะเพราะแต่ละหน่วยงานมีประสบการณ์ในการรับมือโควิดในรอบที่ผ่านมาแต่ก็ต้องอาศัยรับความร่วมมือจากทุกคน ทีนี้ค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า แล้วสิ่งที่จะได้นะคะตั้งแต่พฤษภาไปจนถึงมิถุนายนเนี้ยจะมีมาตรการใหม่ๆอะไรนะคะหรืออาจจะไม่ใช่มาตรการใหม่ก็ได้แต่อาจจะเป็นมาตรการเก่านะคะที่จะมาต่อยอดเพิ่มเติมว่าจะมีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยนะคะ มาตรการแรกนะคะโครงการสนับสนุนให้ประชาชนนำเงินออมออกมาใช้ซึ่งก็เป็นมาตรการใหม่ที่นำมาใช้เพราะปัจจุบันประชาชนมีเงินออมกว่า ห้าแสนล้านบาทและกระทรวงการคลังคิดมาตรการออกมาแล้วโดยจะเริ่มใช้เดือนมิถุนายนนะคะบางคนก็บอกว่าโอ้จะพูดอะไรเงินออมนี่เงินจะไม่จะพูดอะไรถึงเงินออมขนาดเงินใช้ฉันยังไม่มีใช่นะคะอันนั้นก็คือเขาก็จะชดเชยในรูปแบบอื่นไปแต่สำหรับกลุ่มคนนะคะที่เขามีเงินเยอะนะมันมีคนในกลุ่มนี้รัฐค่ะต้องการดึงเงินของเขามาหมุนเวียนทางเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ โครงการที่สอง โครงการต่อมานั่นคือโครงการคนละครึ่งนะคะ โครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยนะคะเขามี plan จะเจาะ เพิ่มขยายนะคะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ และคิดว่าน่าจะได้เงินนะคะ เริ่มต้นเดือนมิถุนายนนี้ มาถึงโครงการที่สามค่ะ โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันเป็นมาตรการที่จะเดินหน้าต่อตามที่ชี้แจงไว้เลยนะคะ นอกจากนี้มาตรการอื่นในลักษณะการจ่ายเงินเยียวยาจะมีการพิจารณาต่ออายุ เช่นโครงการเราชนะสำหรับผู้มีอาชีพอิสระ โครงการเรารักกันสำหรับผู้ประกันตนมสามสิบสามนะคะ โดยได้หารือว่าสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์อาจต่ออายุเพื่อไม่ให้ประชาชนมาแย่งกันลงทะเบียนอีก ส่วนจะเป็นรูปแบบเดิมหรือไม่จะให้มากแค่ไหนเรื่องนี้นะคะ กระทรวงการคลังดูในรายละเอียดอยู่นะคะ โดยถ้าหากว่ามาตรการออกมาเมื่อไหร่ เดี๋ยว Mommy Tee News จะมาเล่าข่าวมาอัปเดตให้กับทุกท่านฟังก่อนใครเลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ